สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SIGNO E-Sport Channel นะครับก็
ใช่แล้วครับ
อยู่กับผมนะฮะแอดบอยแล้วก็
และ กับผมครับแอดเดย์ครับวันนี้ก็เรามารีวิวเก้าอี้
นะ ในคลิปนี้จะเป็นการรีวิวเก้าอี้ประกอบด้วยนะ
ประกอบที่ใส่
แต่ยำ ถุยแต่ไม่ใช่นะฮะ ประกอบเก้าอี้นะฮะ
ประกอบนะ
นะครับ ตัวนี้ จะมีชื่อรุ่นว่า GC-206 นะฮะหรือว่าตัว
6นะครับ
BRAXTON นั่นแหละครับ
แบ็กตัน
ใช่เป็นรุ่นใหม่ของเรา
ไม่มีเอสนี่ ต้องบอกว่ารุ่นนี้หรูเรียบหรูมาก
ใช่ นะครับ ของอยู่ในกล่องเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละอย่างเลยว่า ในกล่องมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยว
ครับ ชิ้นส่วน
เอาลงก่อนเอาลงก่อน เอาลงก่อน นะครับ
ชิ้นแรก
ในกล่องจะมี อันนี้เป็น
เบาะ
ตัวพิงหลัง
เบาะ
ตัวเบาะพิงหลัง นะครับก็เดี๋ยวออกไว้ก่อน
อันนี้ก็จะมีใส่หมอนพิงหลังมาให้ด้วยนะ ตรงนี้
ใช่แล้วก็อันนี้จะเป็น ปลาดาว
ประดาวฐาน5แฉกนั่นเอง
ฐาน5แฉกนะครับ
ฐาน5แฉกมันจะเป็นเหล็กนะครับอันเนี้ย
อันนี้ก็โฟม
เอาไว้ล้างหน้าครับ
ไม่ <laughs> ใช่แล้ว แล้วมี อันนี้จะเป็น
เบาะนั่ง
ฐานเบาะนั่งนะครับ แขนสองข้าง ซึ่ง
รุ่นนี้จะไม่ได้ประกอบมาให้ต้องไปใส่เอง
ต้องมาประกอบเองนะครับ แล้วก็มีพวก นี้จะเป็นตัวลิฟต์
ลิฟต์นะครับเอาไว้ปรับขึ้นลงนั่นเอง
นะฮะ
นี่
อันนี้จะเป็นโช้คนะครับ ตัวโช้คเก้าอี้
โชคายาบ้า
อันนี้จะเป็นโช้คคลาส 4นะฮะก็คือจะรองรับน้ำหนักได้150กิโลนะครับสูงสุดนะ150กิโล
ก็มีเหลื่อมล้ำได้ใช่ไหมครับ
นะ ใช่นะครับอย่างแอดเนี่ย หนัก135นะฮะก็นั่งได้ ส่วนอันนี้ ก็คือล้อนะฮะ
โดนล้อ
<laughs> เป็นล้อ5ล้อนะครับเอาไว้ใส่กับ ตัว5แฉกเมื่อกี้นี้
นี่ครับล้อห้าล้อ
นี่ก็จะเป็น
หมอนของควาย
หมอน ตรงนี้ เอาไว้เข้ากับคอพอดี
เนี่ยใส่เงี้ย หลายคนอาจเห็นคนเคยถามมาเยอะนะว่าใส่ยังไง
อ่ะแล้วก็ มี อุปกรณ์ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ใบประกันที่ยับเยิน
โอ้ต้องตกใจแล้ว บางทีว่าแอดไปลื้อเล่นกันมาแล้ว
นะครับ แล้วก็มี อันนี้จะเป็นฝาข้างนะครับ
ฝาข้างต้องบอกก่อนว่ารุ่นเนี้ย
ฝาข้าง
เนี่ย ไม่ต้องงงนะ นี่ แต่ว่า มันมีข้างเดียวกันนะสองอัน
อันนี้จะเป็น ชุดน็อต และคู่มือ อยู่ในนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจอย่างดี
อ่ะ เดินเข้าหน่อย
นะ
เนี่ยใกล้ๆนะ
เอา ต้องลุกแล้วนะฮะ ผมนี่ยืนขึ้นเลย
ยืนขึ้นมาให้ดู
นี่ทีเด็ดเลย
ถุงมือ
มีถุงมือมาให้ด้วย เนี่ยถุงมือเอาไว้เต้นเพลงสาวสาว
ตบแต่
นี่อ่ะ นี่
ต้องบอกว่า <laughs> มันดูอย่างเงี้ยมันเล็กนะแต่จริงๆแอดบอยก็ใส่ได้มือใหญ่ก็ใส่ได้นะ
ใช่ ใส่ได้นะครับ
มันขยายได้นะครับ
ส่วนอันนี้เป็น
กล้องส่องทางไกล
ฝา ฝาครอบโช้คนะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกัน ว่าทำเยี่ยงไร เอากล่องออกไปก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาดูกันเลยนะครับก็ถ้ามีกล่องซื้อไปก็วางบนนี้ก็ได้มันจะได้ง่ายนะครับ
อย่าเพิ่งแกะกล่องออก
นะฮะเอาตัว อะไรนะตัวถาตัวเบาะนั่งนะครับมาวางคว่ำลงก่อนแล้วก็เอาน็อตเนี่ยออกให้หมดทุกตัวนะเอาออก
เบาะนั่ง ออก
เอาหกเหลี่ยมกันลงมาก็ได้ครับ
ก็
หลังจากที่
เราถอดน็อตออกหมดแล้ว
เอาน็อตออกหมดแล้วเนี่ย
จากเบาะ
ก็ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือเอาแขน
ประกอบแขนนะครับสองข้าง
นะฮะเอาแขนใส่เข้ากับตัวเบาะนะครับ
เอาไปใกล้ๆใช่ไหม อันเนี้ย เห็นไหมครับมันจะมีบอกนะครับว่า มันอยู่ข้างไหน R
ข้าง R นี่คือข้างพ่อ
ข้างพ่อนะครับไม่ใช่ไปทางพ่อ
ใช่
ข้าง L แล้วครับ
ดู
RLKR
เชีย เนี่ยสองข้าง
จุดนี้คือจุดที่จะบอกว่า ซ้ายหรือขวานะครับ
ซ้ายขวา
L ก็ซ้าย
R ก็ขวานะครับ
R ขวานะครับก็เล็บซ้ายไล่ขวานั่นแหละฮะ อ่ะทีนี้ ดู ไหนวะ ด้านที่เป็นด้านหน้าก็คือด้านฝั่งนี้ที่ไม่มีพลาสติกเนี่ยนะ
ด้านนี้ครับ
เพราะฉะนั้น ฝั่งไหนวะL ต้องอยู่ฝั่งนี้ ส่วน R
R อยู่ฝั่งนี้
อยู่ด้านนี้นะครับ
ก็สังเกตนะครับ R ง่ายๆเนี่ยมันจะมีที่ปรับระดับเนี่ย มันจะคือข้างขวา
แต่เอาจริงๆป่ะใส่ผิดก็ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่หรอก
แต่ว่า
จริง
มันก็ เหมือนกันอยู่นะเนี่ย
ส่วนใหญ่มันจะไม่เหมือนกันตรงเบาะพลาสติกครับ ก็ใส่แขนเข้าไปเลย ใส่แขนได้แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นการ
ตัวปรับระดับก็คือหรือลิฟต์นั่นเอง
ใส่หลังก่อนครับ ใส่หลังก่อนดีกว่า
ก็ได้ง่ายนะ
เพราะว่าถ้าใส่ลิฟต์ก่อนเนี่ย
มันจะ
มันจะบังตรงนี้แล้วเราจะวางบนนี้ไม่ได้นะ
เป็น ใช่
ถือไว้ครับ เสร็จแล้วก็พลิกขึ้นมา
เป็นคนกินเผ็ด
พลิกขึ้นมาแล้วเราก็เอา ตัว
เบาะหลังนะ เบาะหลังนี่ก็คือน็อตมันจะอยู่ด้านข้างแล้วนะครับเนี่ย
ให้เราเอาน็อตออกก่อน
ก่อนใส่เราให้ดูงี้ไหมเนี่ยหลายคนสงสัยเนี่ยไอ้ข้างๆเนี่ยทำไมมันเป็นรู
เนี่ย ตรงไหนตรงนี้นะ
นี่ ข้างๆเนี่ยทำไมมันถึงเป็นรู
มันบอกว่า เฮ้ยเบาะขาด
เป็นตำหนิอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่นะ
นะฮะ มันไม่ได้ขาดนะครับตรงเนี้ยคือมันเป็นรอยเจาะที่เขาเอาไว้ให้น็อตมันทิ่มเข้าไปนะครับ
ครับน็อตที่ใส่กับกรอบข้างอ่ะฝาข้าง
หนังมันจะได้ไม่โดนดึงนะครับ มันเป็นความหวังดีจากโรงงานนะฮะ
ใช่ครับมันไม่ได้ขาดนะ
เดี๋ยวซื้อไปเดี๋ยวคิดว่าขาดไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ ขาดครับขาดของ
ก็เอามาประกบนะฮะ ให้พอดี ซึ่งรุ่นนี้จริงๆมันประกอบง่ายครับ ทำคนเดียวก็ได้ แต่ก็ร้อนหน่อย
<laughs> ร้อน
ถ้าทำคนเดียว นี่ขนาดทำในห้องแอร์นี่ยังร้อนเลย
อากาศนะ
ทีนี้นะครับเดี๋ยวพอเราใส่หลังได้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้ใส่ฝาข้างต่อนะครับ ก็คือไอ้พลาสติก2อันนี้แหละนะฮะ จะมีน็อตเล็กๆนะครับให้อยู่ในชุดหกเหลี่ยม ที่ตอนแรกแอดให้ดูนะฮะเนี่ยมันจะเป็นน็อต2อันเนี่ย เอาก่อน
ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือข้างๆเนี่ยควรไขให้แน่นที่สุดนะครับเท่าที่เราจะทำได้นะเพราะว่า ถ้าเราไม่ดีมันอาจจะหงายหลัง
นี่อันนี้ให้ดู อันนี้เป็นชุดที่เอาไว้
ปิดรอยน็อต
ใส่ด้านข้าง นะฮะ ก็คือตัวน็อตแล้วก็ตัวปิด
ปิดรูน็อต
จุก ปิดรูนะฮะ
นี่ครับปิดรูตรงนี้
อันนี้ลองใส่ ทีนี้ เสร็จได้แบบนี้แล้วนะครับใส่ฝาข้างเรียบร้อย อะไรแล้วเราก็พลิกเก้าอี้ลงนะครับ แบบนี้ ไปด้านโน้น ที่หัวลง วางไปอย่างนี้ก่อนนะฮะ
ต่อไปก็ใส่ลิฟต์นะ
แล้วเราก็เอาตัว
ปรับระดับหรือลิฟต์นั่นแหละครับ
ลิฟต์เนี่ยฮะ มาใส่ ให้ดูนี่นะ เดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวมีใส่ผิด นะครับ ฝั่งนี้ที่มีลูกศรคือด้านหน้าจำเป็นจะต้องชี้ไปด้านหน้าเบาะฝั่งนี้นะ ครับ ด้านนี้นะ ไอ้ส่วนไอ้รูกลมๆสองอันเนี่ย จะต้องอยู่ด้านหลัง เสร็จนะ
ใส่โช้ค
หลังจากที่
ประกอบตัวปรับระดับเสร็จแล้วหรือลิฟต์นั่นเอง
ใส่ตัวลิฟต์นี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรา เอาโช้ค อยู่ไหนวะ
โช้ค ถุงบังอยู่ครับ
เดี๋ยวฝาครอบอะ ฝาครอบอยู่นู่น นะครับหลังจากที่เราใส่ตัวนี้ตัวลิฟต์เสร็จแล้วก็ให้เอาโช้คมา เสียบเข้ากับรูมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะ
ดูเนี่ย
แต่ว่าก่อนจะเสียบโช้คเข้าไปเนี่ย จำเป็นจะต้องเอาไอ้ตัวฝาครอบเนี่ยครับใส่เข้าไปที่โช้คก่อน
ก็คือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เราแต่แนะนำไม่ใส่ไปจะดีกว่านะ
นี่ครับดันเข้าไปมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ทิ่มเข้าไปครับ ปึ๊บไว้อย่างนี้ ไว้อย่างนี้ เสร็จแล้ว
ฐานหน้าแฉก
เราก็เอา ตัว
ฐานหน้าแฉกมันนะครับ
มาใส่อันนี้ไม่ต้องแกะออกแล้วกัน ใส่เข้าไปเลย ก็กดสักนิดนึง <coughs> นะฮะ
<laughs> เนี่ยครับให้มันเข้าไปนะ
<laughs>
คือเราต้องใส่แบบนี้นะอย่าไปใส่กับข้างนะว่ากันเรา
แล้วก็ เอาล้อมาใส่นะครับคืออันเนี้ยใส่ล้อจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว คืออันนี้ที่แอดประกอบให้ดูนะครับไม่ใช่การประกอบตามคู่มือนะแต่อันนี้คือ ตามสูตรพวกแอดเองมันจะง่ายนะฮะ
มันจะง่ายกว่าแบบเก่านะ
ครับใส่เข้าไปเลย ล้อเนี่ย
คือล้อที่แค่กดลงมันก็เข้าอะนะ
โอเค ทีนี้
ขั้นตอนสุดท้ายของแท้
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ
ใส่หมอน
หมอนนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยหมอนเนี่ย จะมีตัวรัดตรงนี้ใช่ไหม ไอ้เบลต์มันเนี่ยนะ
หายเข็มขัด
เรา เอามาลอดรูก็ได้
หรือว่าสวมไปก็ได้
ลอดรูตรงนี้นะครับ หรือ
ล็อกแล้วก็สวม
ถ้าเราลอดรูตรงนี้คือมันจะอยู่ระดับนี้อย่างเดียวแต่ถ้าเราสวมข้างบน
เราจะปรับได้นะ
ถ้าคุณตัวสูงอ่ะมันก็จะอยู่ตรงหัวได้ไง
มันจะพอดี
มันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราไว้ตรงนี้นะ แบบนี้นะฮะ
ก็ขึ้นกับความชอบนะครับ
แล้วแต่ว่าจะไว้ยังไงจะไว้อย่างนี้ก็ได้
ตัวนี้มีทั้งหมด3สีนะครับ มีสีดำก็คือตัวนี้ที่ดูอยู่แล้วก็เป็น ดำแดงเป็นแบบเป็นรถสปอร์ตหน่อย แล้วก็เป็นสีเทา
สีเทานะครับ
เป็นคนเทาๆ
เป็น สีเทา BG นะครับ แต่ว่าสีดำเนี่ยที่พิเศษก็คือเนี่ยตัว ลายหนังมันเนี่ย มันจะเป็นเคปล่านะ
เคปล่า เนี่ยครับ
เป็น Kevlar นะครับมีส่วนของ Kevlar ดูด้านหลัง นะฮะ
ตัวโมโฟมตัวนี้เป็นโมแบบโฟมทั้งตัวนะครับ
ใช่คือด้วยความรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดียวที่ทำ จากโฟมที่เป็นเขาเรียกยังไงอ่ะ เหมือนมันเป็นโฟม
ทั้งอันเลย
เป็นโฟมที่ถูกตัดออกมาเป็นทรงแบบนี้อยู่แล้วครับ
เนี่ยครับ นี่ครับ
นี่ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้โมโฟมแอดไปเสกมาให้ดูแล้วนะครับเนี่ยด้านในของตัวเบาะ ในเก้าอี้นะครับจะเป็นอย่างนี้เลยเอาไปดูใกล้ๆสีมันชุดฉัดเหลือเกินเนี่ยเห็นปะ คือมันจะเป็นรูปทรงแบบนี้มาเลยนะ แล้วก็จะมีโครงเหล็กด้านในนะครับซึ่ง ข้อดีของมันเนี่ยมันจะ คืนรูปได้ง่ายแล้วก็เป็นรูปทรงแบบนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับ นะมันไม่ใช่การเอานุ่นมายัดยัดอ่ะ นั่นแหละ
<laughs> เอาดุนมายัด เหมือนคนเป็นอะไรนะคอหักก็
ปรับเอนได้เท่าไหร่ฮะลองเอนสิเดี๋ยวจับมาให้
เอ็น
เอาเอนลงมา
โอ้โหเยอะอยู่แล้วครับเนี่ย
นี่จริงๆเนี่ยมันได้ประมาณ เท่าไหร่นะ
170
170 องศานะครับจริงๆมันไม่ถึง180นะแต่นี่ก็เกือบจะถึงแล้วนะเนี่ย เกือบจะถึงแล้วนะครับ
เนี่ยหมอนละ
ซึ่ง ที่เราไม่ทำ180 องศาก็เพราะว่ามันอันตรายนะครับ บางทีเนี่ยมันเอนเกินไปเนี่ยเราอาจจะหงายหลังได้นะครับ
แต่มันก็มีปรับโยกได้นะก็อาจจะถึง180ใช่ไหม
นะฮะ
โอ้ย
เอาหมอกกระเด็นแล้ว
<laughs> หมอนก็เดินไปแล้วเพราะหมอนเราไม่ได้ล็อกนะ เนี่ยเราทำตัวโยกไว้ตัวหนึ่งเนี่ย ให้ดู อันนี้เราไม่ได้ปรับข้างล่างครับตัวนี้เราปรับข้างล่างนะมันจะโยกได้ป่ะครับเนี่ย อันนี้แอดไม่ได้ปรับระดับนะเห็นปะ เหลื่อมล้ำหน่อย ก็อย่างเงี้ยระวังหน่อยนะครับพอเราปรับไปสุดอาจจะหัวทิ่มนะ
ซึ่งตัวไอระบบเนี้ยมันล็อกได้นะฮะ
เนี่ย ดัน
ถ้าเราดันตัวหันข้างมา
เนี่ย
คือไอตัวปรับเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ย
ครับ
นะมันจะดึงเข้าดึงออกได้
เนี่ย ถ้าเราล็อกปุ๊บ
ใช่ถ้าล็อกปุ๊บมันจะไปไม่ได้
ไปไม่ได้แล้ว ถ้าเราดึงออกอะปุ๊บก็โยกได้นะ
ตัวแขนนะครับตัวแขนก็จะเป็นแบบ
2D
2D 2D เนี่ยอธิบายก่อนนะ 2D ณที่นี้คือ นี่
ขึ้นลง
ขึ้นลงคือ 1D นะ
1D นะ แล้วก็ซ้ายขวา
แล้วก็หมุนอย่างนี้
เป็น 2
นี่บิดอย่างนี้บิดอย่างนี้บิดบิดบิด
ซ้ายขวา
นะครับ นี่คือ 2D นะครับ ถ้ามันจะมี 3D 4D ด้วยนะ 3D ก็คือสามารถ
เป็นหน้าหลัง
หน้าหลังได้
ใช่แล้วครับ
ส่วน 4D ก็จะโยกข้างๆได้ด้วย
ก็คือเลื่อนไอ้แถบนี้เลื่อนไปข้างไม่ใช่หันข้างอย่างนี้นะ คือเลื่อนไปข้างๆอย่างนี้
ใช่ถ้าทำได้แค่นี้คือ 2D นะ อย่ามั่วนะครับ นะ นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าเก้าอี้ตัว GC-206 BRAXTON เนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับก็มีด้วยกัน3สีนะ
ก็ ใช่ครับแบล็กตัน สีแดง
มีสีแดงดำใช่ไหม
สีดำ
สีดำดำล้วนคือตัวนี้แหละ
แล้วก็ ดำเป็นแคปล่านะครับ
นะฮะ
แล้วก็สีเทา
ใช่แล้วก็สีเทารุ่นที่มีเคปล่าเนี่ยจะเป็นรุ่นสีดำรุ่นเดียวนะ
สีดำนะครับ ส่วนราคานี่ 5,890 บาท
5,890 นะครับ
ซึ่งถือว่าถูกนะเห็นไหม
นี่งานแบบนี้เลยนะพรีเมียม
งานพรีเมียม
เรียบหรูนะครับ อย่างนี้เลย ใครสนใจก็หาซื้อกันได้แล้วนะครับตามศูนย์ไอทีทั่วไป
ใช่ครับพวก
วางขายมาไม่รู้กี่ล็อตแล้วแหละนะฮะ <laughs> ก็เพิ่งจะมาทำคลิป
<laughs>
นะครับ
JB IT City Advice อย่างเงี้ยครับเอทอย่างงี้บานาน่าไอทีอ่ะ
นะ โอเคคือคลิปมาช้าหน่อยนะฮะ
ผมแอดยุ่งๆกันด้วยแหละ
โอเค นะครับก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสนใจอะไรยังไงก็ไปหาซื้อกันมาลองนั่งดู ไปดูลองนั่งดูก็ได้บางที่จะมีตัวอย่างให้นั่ง
มันมีตัวอย่าง ใช่ครับ
นะฮะ
แต่บอกว่า เด็ดทุกสีนะ
นะครับโอเค ไว้ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่ครับ ขอฝากครับสินค้าดีราคาจับต้องได้ต้องซิกโนเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ลืมฝากครับ
<laughs>